สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วิดีโอสำหรับวันนี้นะครับ จะพาทุกคนไปวัดยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวชาวไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ นั่นก็คือวัดกังหันหรือวัดแชกงหมิวครับ ที่ได้ขึ้นชื่อว่าสำหรับสายมูแล้วนะครับ เมื่อมาฮ่องกงเนี่ยต้องห้ามพลาดเลย วันนี้จะแนะนำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับ ก่อนเดินทางมาไหว้ขอพรกับท่าน Chekung ครับ เรามีความตั้งใจในการทำคลิปวิดีโอมากๆครับ หวังว่าความตั้งใจนี้จะเป็นประโยชน์ช่วยให้การเดินทางสะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่างๆ ออกมาเรื่อยๆ ให้ได้ติดตามรับชมกันนะครับ ในวิดีโอนี้ครับ จะแนะนำการเดินทางไปวัดกังหัน ด้วยการโดยสารรถไฟฟ้า เอ็ม ที อาร์ เพราะจะเป็นการเดินทางที่สะดวกที่สุด รวดเร็วที่สุด และก็ประหยัดด้วยครับ วัดกังหันนั้นจะอยู่ที่สถานีตายไวนะครับ สถานีนี้ตั้งอยู่บน เอ็ม ที อาร์ สายสีฟ้าอ่อน เมื่อเดินทางมาถึงสถานีแล้วครับ ให้ออกไปที่ทางออก บี ซึ่งก็มีป้ายเขียนบอกชัดเจนว่าทางออกนี้จะไปที่ Chekung Temple เดินตามทางออกออกมาครับ จะเป็นทางเดินใต้อาคารที่เป็นท่าขึ้นรถเมล์ด้วยครับ เมื่อออกจากตัวอาคารมาแล้ว มองไปด้านซ้ายมือ ก็จะเห็นหลังคาวัดสีเขียวเด่นชัดเลยครับ วัดจะอยู่ติดกับเนินเขาเล็กๆ ให้เดินตามทางมาเรื่อยๆครับ จะมาเจอทางเดินลอดถนน ให้เราเดินลอดถนนข้ามไปอีกฝั่ง แล้วก็เดินไปวัดกังหันได้เลยครับ ใช้เวลาเดินจากสถานีรถไฟถึงวัดกังหันไม่ถึง ห้า นาทีครับ ความเป็นมาของวัดนี้ครับ เป็นวัดที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงท่าน Chekung ท่านเป็นนักรบที่ปกป้องจักรพรรดิองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ซ่งครับ ช่วยให้หนีไปยังไซกง ซึ่งก็เป็นพื้นที่หนึ่งทางตะวันออกเฉียงเหนือของฮ่องกงในปัจจุบันครับ เหตุการณ์นั้นเมื่อประมาณ สามร้อย ปีที่แล้ว เล่าขานกันต่อมาครับว่ามีโจรสลัดจะมาปล้นหมู่บ้าน หมู่บ้านนั้นอยู่ในพื้นที่ชาถิ่นในปัจจุบันนี้ครับ ผู้คนต่างก็เกรงกลัวนะครับ แล้วก็เก็บข้าวของจะอพยพย้ายหนีครับ ในระหว่างทางนั้นก็มีแม่หญิงคนหนึ่งได้พบกับชายชราคนหนึ่งครับ มีลักษณะน่าเกรงขาม มีเครายาว ก็ได้บอกแม่หญิงผู้นั้นให้ไปบอกชาวบ้านครับว่า กลับไปที่หมู่บ้านของตัวเอง แล้วก็พับกังหันกระดาษให้มากที่สุด เอาเสียบไว้ที่หน้าหมู่บ้านครับ แล้วก็เกิดความมหัศจรรย์เกิดขึ้น เมื่อไม่มีการปล้นสะดมเกิดขึ้นหลังจากนั้นครับ ชาวบ้านแถวนั้นก็เลยเชื่อว่าชายชราคนนี้ก็คือท่านนายพลแชกงนั่นเองครับ จึงได้พากันสร้างวัดกังหันเพื่อรำลึกถึงท่าน วัดกังหันที่เรามาตรงนี้นะครับ เป็นวัดที่มีการบูรณะขึ้นมาใหม่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับเมื่อเดินเข้ามาภายในวัดกังหันนะครับ ฝั่งซ้ายมือนั้นจะเป็นจุดที่มีเจ้าหน้าที่ของทางวัดครับ จัดจำหน่ายธูปแล้วก็เครื่องบูชาต่างๆครับ ธูปนั้นก็จะมีหลายขนาด หลายราคาตั้งแต่หลักสิบ หลักร้อย หรือขนาดใหญ่เป็นหลักพันไปเลยก็มีครับ ซึ่งก็ตามกำลังทรัพย์ของแต่ละบุคคลครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรบ้าง ทำไมเหรอ
วัดนี้บอกเลยว่าผู้ที่มาสักการะบูชาขอพรครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นคนไทยเลยครับ
อ๋อเหรอ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในวัดนี้พูดไทยได้ครับ สื่อสารภาษาไทยได้ชัดเจนเลย เมื่อได้ธูปแล้วนะครับ ก็ให้นำไปให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงลานฝั่งซ้ายมือครับ ให้ช่วยจุดธูปให้ เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำขั้นตอนการไหว้ครับ ว่าจะต้องเขียนชื่อลงในใบสะเดาะเคราะห์ แล้วก็จะต้องคารวะไหว้ขอพรยังไง จุดไหนจุดไหนก่อนนะครับ เท่าที่จำได้นะครับ จะต้องไปไหว้ตรงกลางลานกว้างก่อนครับ ตรงนี้เป็นที่สำหรับไหว้เทพเจ้าฟ้าดิน ไหว้ขอพรก็คือให้หันหน้าออกจากวัดก่อน แล้วก็ไหว้เปิดทางฟ้าดิน บอกชื่อที่อยู่ อายุวัตถุประสงค์ของการมาทำบุญครั้งนี้ครับ เพื่อให้ฟ้าดินนั้นเปิดทางให้เรา มีเจ้าหน้าที่ช่วยนำไหว้ครับ เจ้าหน้าที่จะกล่าวประโยคปิดท้ายว่าเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะครับ ก็ให้พูดตามเสียงดังฟังชัด แล้วก็หลังจากนั้นให้นำธูปไปปักทุกกระถางครับ กระถางละสามดอก โดยเริ่มจากกระถางธูปที่อยู่ในศาลากลางแจ้งในนั้นก่อนครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เดินเข้าไปขอพรภายในตัวอาคารครับ ขอพรกับท่านแชกง ภายในอาคารนี้มีรูปปั้นของท่านแชกง สีทองเหลืองอร่ามสูงใหญ่นะครับ ตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลางครับ หลังจากขอพรท่านแชกงแล้วเนี่ย ก็ให้เดินไปหมุนกังหันครับ กังหันนี้จะตั้งอยู่ทั้งสองข้างของรูปปั้นท่านแชกงครับ โดยการใช้นิ้วชี้นะครับ หมุนกังหันไปตามเข็มนาฬิกา ซึ่งก็จะหมุนหนึ่งรอบ หรือว่าหมุนสามรอบก็แล้วแต่สะดวกครับ ถ้าต้องการสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้น ก็ให้หมุนจากซ้ายไปขวาครับ ตามความเชื่อก็คือเป็นการพัดเอาสิ่งดีๆเข้ามา แล้วก็ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากตัวเราครับ แต่ถ้าหากว่าชีวิตในปัจจุบันนี้เนี่ยดีอยู่แล้วไม่ต้องการให้มันเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ให้หมุนจากขวาไปซ้ายนะครับ หลังจากหมุนกังหันเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปตีกลองที่ตั้งอยู่ข้างๆกันอีกสามครั้งดังๆครับ เพื่อให้พรนั้นสำฤทธิ์ผล แล้วก็เป็นที่รับรู้กึกก้องไปทั่วฟ้าดินนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ ภายในบริเวณด้านนอกอาคารนะครับ เราจะเห็นกังหันติดอยู่แถวด้านหน้าครับ ตรงทางเข้าของวัด ตรงทางเข้านี้จะมีร้านสำหรับเช่าบูชานะครับ เป็นบริเวณขายของที่ระลึกของทางวัด แล้วก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ กับจุดที่ขายธูปตอนที่เราเดินเข้ามานะครับ อย่าลืมครับ เอาไปวนรอบกระถางธูปสามรอบ แล้วก็เอาผงธูปนะครับ มาโรยของที่เราจะเอากลับมาบูชาด้วยนะครับ ในวัดแห่งนี้เป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวคนไทย แต่ว่าในช่วงวันตรุษจีนนะครับ คนฮ่องกงจะมาไหว้ขอพร แล้วก็โชคลาภที่วัดแห่งนี้กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าใครจะมาช่วงตรุษจีนก็ต้องทำใจกับความมหาศาลของคนฮ่องกงที่จะมาขอพรที่วัดแห่งนี้ด้วยนะครับ วิดีโอสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าดูวิดีโอแล้วชื่นชอบในวิดีโอของเราก็ช่วยสนับสนุนเราได้นะครับ ด้วยการกดปุ่มไลค์แล้วก็กดติดตามครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมจนจบคลิปนะครับ ถ้ามีคำแนะนำเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้เลยครับ เจอกันวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ